สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam รอบที่สองนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ซิทอัพอยู่นะครับ คือวิ่งสลับกับซิทอัพเมื่อกี้วิ่งได้รอบครึ่งแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยเมตร แล้วก็ พอดีน้องเมื่อย ก็เลยอ่ะนั่งพัก นั่งพักปุ๊บผมก็เลย ซิทอัพรอนะครับ อ๋อ คันหัว เป็นการออกกำลังกายแบบในรอบประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเพราะว่า แทบจะไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้วิ่งเลย รู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดีนะครับ ช่วงแต่ก่อนนี้ที่วิ่งบ่อยๆเนี่ย ไม่ค่อยเป็นอะไรเลย ภูมิแพ้ก็ไม่ค่อยเป็นหวัดก็ไม่ค่อยเป็น พอไม่ได้วิ่งมาประมาณ สามสี่ เดือนนี้แบบ เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวปวดท้อง เดี๋ยวหาเหวอะไรไม่รู้มากมายนะครับ ก็เลยต้องกลับมาวิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น มีภูมิต้านทานมากขึ้น แล้วก็ช่วงนี้นะครับอ้วน มีหน้าท้องนิดหน่อย คือแขนขาเนี่ย ลีบเลยครับ ดูแขนผม นี่ด้า พุงนี่มาใหญ่เชียว ก็ฝากถึงคนที่ช่วงนี้นะครับ ทำแต่งาน ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอยากจะบอกว่า อย่าลืมนะครับ อย่ามองข้ามเพราะว่าเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่ง สุขภาพมันก็ถือว่าเป็นตัวทำเงินให้กับคุณ เพราะถ้าคุณไม่แข็งแรง คุณก็ไม่สามารถไปทำงานได้นะครับ โอเค โอเคป่ะ เรียนแบบหยินแย่ เฮ้ย เหนื่อย ยังไงก็สู้ๆนะครับ